ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ ค่ะ
นะครับอาจารย์
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า มีการนำเอาลูกสาวออกมา และในขณะเดียวกันเนี่ยคุณแม่ก็ออกมาด้วย และพอมองดูการเคลื่อนไหวตรงที่มีทั้งลูกสาวแล้วก็มีทั้งคุณแม่เนี่ยจะดึงคะแนนเสียงให้พรรคเขาแลนสไลด์ได้ไหมคะ
ผมนี่ตัวผมไปตั้งข้อสังเกตอยู่นะพอซุปเปอร์โทษทีพอโพลอีสานสำนักโพลอีสานเนี่ยออกมาว่า
อ๋อนั่นคุณหญิงสุดารัตน์มาที่หนึ่งนะ
คุณหญิงสุดารัตน์นำเนี่ยกลายเป็นแม่ออกมาเลย
ค่ะ
นี่เป็นแม่ก็พยายามจะต้องมาช่วยลูกหรือว่า คุณหญิงอ้อมีปัญหาส่วนตัวอะไรกับคุณหญิงสุดารัตน์คุณหญิงหน่อยหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่ารู้สึกว่าคุณหญิงอ้อจะออกมาทันทีทันใดไม่ออกมาเฉพาะคุณหญิงอ้อนะอดีตนายกสมชายเจ๊แดงเยาวภาก็ออกมาช่วยกันทั้งครอบครัววงตระกูลเลยผมบอกว่ายิ่งทำนะมันไม่ได้ประโยชน์หรอก
มาทั้งตระกูล
เมื่อวานนี้ผมได้เจอแกนนำ พรรคเพื่อไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นเพื่อนผมแต่เขาก็ทำงานเต็มที่ในฐานะฝ่ายค้านแหละเขาบอกกับผมบอกว่า ไม่เป็นประโยชน์ หนึ่งเวลาคุณทักษิณออกมาพูดขับเฮาอะขับเฮานะอาจารย์ไม่ใช่ขับเฮาขับเฮานะฮะ ยิ่งแต่เสียเขาอยู่ในพรรคนะฮะเพื่อไทยนะเป็นสสหลายสมัยในพรรคด้วย
เขาบอกว่ามีแต่เสียด้วยเหรอ
เขาบอกยิ่งแต่เสียยิ่งแต่ทำลายสองการเอาลูกมาเล่นเนี่ย โชว์ลูกเนี่ยหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็ควรจะปล่อยให้ลูกเล่นไม่ใช่พ่อแม่ อาน้ามากันตั้งตระกูลเนี่ยมาครบหมดอย่างเงี้ยและประชาชนก็ไม่ได้กินแกบกินหญ้ากินลำนะประสบการณ์ในอดีตตั้งแต่ยุครัฐบาลของไทยรักไทยยุคพลังประชาชนยุคเพื่อไทยมาจนถึงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมถามจริงๆเนี่ยประชาชนก็รู้เช่นเห็นชาติหมดแล้วแล้ววันนี้จะขนครอบครัวกลับมาเล่นทำการเมืองไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแล้วทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครแล้วก็ร้องไห้จะเอาแต่พ่อกลับบ้านมันไม่ได้อะ
นี่ไงกำลังจะถามอยู่เชียวว่าแลมโบ้มองยังไงกับการที่เขามีการร้องไห้รู้สึกว่าเสียอกเสียใจที่ไม่ได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวในประเทศไทยมองดูการร้องไห้ว่ามันจะส่งผลกับการได้คะแนนเสียงไหมคะ
ผมกับมันนี้ไม่ได้ซ้ำเติมนะ ถ้าจะร้องไห้ ก็ต้องถามกลับไปถามคุณพ่อคุณอาก่อนว่าตอนที่เป็นผู้นำหรือตอนเป็นนายกนั้น ทำไมได้ไม่คิดทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติประชาชนให้มันจริงจัง ไปคิดเรื่องของผลประโยชน์ตัวเองหรือผลประโยชน์ครอบครัวทำไมไปคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ของบริษัทของตระกูลทำเพื่ออะไรและทำไมจะต้องให้มีโดนคดีศาลพิพากษาตัดสินถึงที่สุดนะครับจนถึงที่สุดแล้วและทุกอย่างมันก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหมดแล้วถามว่าตอนนั้นใครไปพัดภาคใครไปทำให้อยู่แต่ครอบครัวแตกแยกแล้วทำไมไม่คิดตั้งแต่ตอนนั้นล่ะนะครับถึงวันนี้พอเกิดเหตุการณ์นะครับศาลพิพากษามีคดีต้องหนีออกนอกประเทศแล้วมาบอกใครละกลั่นแกล้ง ไม่มีใครกลั่นแกล้งนะครับพ่อทำเองแม่ทำเอง อาทำเองทั้งนั้น นี่ผมกำลังคิดอยู่ในใจเลยนะพอเห็นภาพคุณหญิงอ้อออกมาคุณหญิงพจมานออกมาภาพของ พี่น้องครอบครัวนะคุณทักษิณออกมาเนี่ย สนับสนุนลูกเชียร์ลูกแล้วก็มาเริ่มครอบงำลูกแล้วครอบงำพรรคอีกเนี่ย ผมกำลังมองสุดท้ายอาจารย์เสรีครับ
ค่ะ
นี่คือพ่อแม่กำลังรังแกลูกอีก
<laughs>
นี่คือพ่อแม่กำลังแกลูกอีกอาจารย์ผมเป็นห่วงน้องอุ๊งอิ๊งนะอันนี้จากใจผมครับ
โอเค